สวัสดีค่ะ KNcrazy เองนะคะ ตอนนี้ก็อยู่กับเกม GTA V นั่นเองนะคะ โอเคค่ะ อันนี้เราก็เล่นเซิร์ฟออนไลน์นะคะ แต่ว่าไม่ได้เล่นกับเพื่อนนะคะ เล่นคนเดียวเนาะ โอเค วันนี้ขวัญก็จะมาเกียนนะคะใน GTA นะ ก็เขาให้เกียนใช่ไหมเกมเนี้ย <laughs> ก็ต้องเกียนสิ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะไปขโมยรถนะคะ แล้วก็ไปขายเนาะ เอาเงินกันดีกว่า <laughs> รู้สึกจะจนอะไรอย่างเงี้ยนะ ต้องหาเงินใช้นิดนึงอะไรอย่างงี้ โอเค สตาร์ทรถไปนะคะ อันนี้เป็นรถของขวัญนะคะ ที่ขโมยมานั่นเองนะ สีเหลืองสวยใช่ไหม เดี๋ยวต้องไปซ่อมรถด้วย เมื่อกี้ดันไปเผลอทุบกระจกนะ <laughs> โอเคนะคะ แล้วก็กด M นะคะ เพื่อเลื่อนไปหาที่ซ่อมรถก่อน เดี๋ยวเราจะไปหาที่ใกล้ๆที่ซ่อมรถก่อนแล้วกันเนาะ โอเค Mod Shop นะคะ โอเค ก็อยู่ไม่ไกลจากที่นี่มากนะคะ แล้วก็จะไปขโมยรถสักคันนึงแล้วไปขายเนาะ <laughs> โหดร้ายมาก คันนี้นี่ก็ได้มาจากการขโมยนะคะ แต่ว่าก็เป็นรถของขวัญที่เรียบร้อยแล้ว ทำประกันไว้เรียบร้อยแล้วด้วย โอเค เลี้ยวตรงนี้นะคะ เฮ้ย คันขาวนั้นน่าสนใจจัง โอเค ซอยนี้ก็เป็นซอยที่เราจะเอารถมาได้นะคะ ขาย ว้าย <laughs> ขอโทษ sorry <laughs> ขับชนเขาเฉย เขาจะยิงเราปะนี่ อ๋อ โอเค เขาเป็นคนดีนะคะ เฮ้ย เรามาจอดรถไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันค่ะ จะมีคนขโมยรถขวัญไหมนี่ โอเค ไปด้วยมือเปล่าแล้วกันค่ะ เป็นคนดีต้องแบบว่าเดินสวยๆ เลิศๆหยิ่งๆไป โอ้ อ๋อ ขับรถมาขายอะดิ เฮ้ย ไม่ใช่ยิงนะ <coughs> เอ้ย อย่ายิงหนู โอ้ ทำไมต้องยิงหนูด้วยนี่ ยิ่งไออยู่เจ็บคอ คันนี้จะขายได้ไหมอะคะ คันนี้น่าจะได้นะ โอเค เดี๋ยวเราไปขายกันดีกว่า มันมีคนน่ะตรงเนี้ย เดี๋ยวขวัญกด M นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราเปิดเป็นโหมด ห้ามยิง <laughs> โอเค ทีนี้ก็ไม่มีใครยิงขวัญได้หรอก ทีนี้ก็รอดนะคะ สบาย ไป ขายรถกันดีกว่า ไปละ ขโมยมาแล้วนะคะ ขายรถกันดีกว่า ยังมีคนอยู่ข้างใน เปิดประตูไปสิ ฉันจะเข้าไปขายรถแล้วนะ ปึ้ม โอเค
What brings you in today?
ก็วันนี้จะมาขายรถค่ะ พอดีว่าไปซื้อมือสองมานะ ได้มา 2,000 ขายดิ โอเค ขายแล้วได้เงินมา 2,000 นะคะ แต่ว่า อาจจะแบบออกแนวเหมือนขายไม่ได้ตลอดอะ ขายได้บ้างบางทีอะไรอย่างเงี้ย โอเค เหมือนน่ากลัวเขาจะยิงเราปะเนี่ย เดี๋ยวเราเอารถเข้าไปแต่งเติมกันสักนิดนึงนะคะ เดี๋ยวทำสีใหม่ด้วย แล้วก็ซ่อมกระจกหน่อย กระจกมัน แตกอะ
What can the best mechanic in LS do for you?
ต้องขับแบบระมัดระวังนิดนึงนะ มีรถของตัวเองแล้วก็อย่างเงี้ย โอเค อันนี้เดี๋ยวเราจะรีแพร์ไปนะคะ โอเค มีเปลี่ยนอะไรบ้างไหมอะ เบรก รีสเปรย์ค่ะ ก็สามารถ ทำสีได้ จะเปลี่ยนเป็นสีอะไรไหม แพงจังเลยอะ สีฟ้าก็สวยดีค่ะ ทำไมสีม่วงมันแพงจังอะ โหดมาก โอ้ยอยากได้สีแดงแต่มันไม่ได้แดงอันเนี้ย ล็อกอยู่ โอ้ยสีนี้สวยอะ สีชมพูนี้ก็จัดว่าเด็ดอยู่ สรุปคือ เอาสีเดิมมาเลยดีละ ประหยัดเงินนิดนึง นี่คือขวัญยังไม่ได้ซื้อบ้านเลยนะ ตอนที่น้องเขาซื้อมาให้แล้วส่งเกมมาให้อะคือ มันก็จะมีเงินอยู่ประมาณ 800,000 ค่ะ ในตัว แต่ขวัญไปใช้ไหนหมดแล้วไม่รู้ <laughs> โอเค สีเหลืองไปแล้วล่ะค่ะ สีเหลืองนี่จัดว่าเด็ดอยู่นะคะ โอเค ออกมา โอเคปะ เมื่อกี้เหมือนจะมีคนอยู่ตรงนี้เขาไปแล้วแหละ โอเค ขายรถขวัญไม่แน่ใจนะ มันเหมือนจะขายได้แค่ครั้งละคันน่ะ เหมือนขโมยมาอีกขายอีกทีก็ไม่ได้อะ งั้นเดี๋ยวเราจะไปไหนกันดี กด ESC ดูแมปนะคะ ไปไหนกันดีอะ สวนสนุกไหม ขับรถเล่นกันอะไรอย่างงี้ ซื้อหน้ากากกับหมวกใหม่ไหม ไปตัดผมไหม <laughs> ตัดผมแล้วกันค่ะ โอเค เลือกที่ตัดผมใกล้ๆกับสวนสนุกนะ เพราะเดี๋ยวขวัญจะแวะไปที่สวนสนุกละกัน โอเค เราอาจจะไม่ได้เกรียนคนมากมายนะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกรียนคนก็ต้องเปลี่ยนคันรถขับ คันนี้ไม่เร็วค่ะ คันนี้จะช้า ไม่เร็วมากอะ แต่ชอบ มันยาวดี <laughs> คันมันยาวดี โอ๊ย ขอโทษ ว้า ต้องขับรถแบบตามกฎระเบียบนิดนึงหรือเปล่า อันนี้เขาบอกว่าให้เราตรงไปเลยนะคะ เฮ้ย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  เมื่อกี้เธอจะตัดหน้าฉันเหรอ ตามกฎระเบียบอะไรนะ <laughs> โอ้ เกือบ <laughs> เกือบใส่คนแล้วล่ะเมื่อกี้ โอเคค่ะ ตรงไปเรื่อยๆนะคะ เมืองมันใหญ่มากอะ รู้สึกแบบพอเล่น GTA แล้วแบบเรานี่แบบอยากจะขับรถเป็นเลย <laughs> อะไรอย่างเงี้ย แต่แบบคือขวัญขับรถไม่เป็นนะ แล้วก็พอเล่นอย่างเงี้ยมันก็ดูเหมือนขับง่ายใช่ปะ แต่ให้ไปขับจริงแม่งยากอะ โอเค เราจะไปร้านตัดผม ไปเปลี่ยนทรงผมกันสักนิดนึงนะคะ อุ๊ยจุ๊บจุ๊บจุ๊บ อื้อหือ กระโปรงหน้าฉัน ขับรถได้กวนมาก โอเค ตรงนี้ผ่านร้านเสื้อด้วย ว่าจะซื้อบ้านอยู่อะ แต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะซื้อที่ไหนดีอะนะคะ แล้วก็แบบ Story Mode ขวัญก็ยังไม่เคยลองเล่นนะ เฮ้ย คันนี้ โห คันนี้ <laughs> ปีนใส่เฉย โอ้ ดูดิ ดูดิ เปิดประทุนด้วย เปิดประทุนล่อเหรอ เปิดประทุนล่อใช่ปะ มานี่เลย <laughs> ปล้นรถ <laughs> โอ้โห ตำรวจตามกันเลยทีเดียวนะคะ ตอนนี้ ไม่เป็นไรค่ะ รู้จัก KNcrazy น้อยไปซะแล้ว มา หนีตำรวจกันดีกว่า รถแรงอ่ะ มันเห็นแล้วแบบ มาเปิดประทุนใส่หน้าไม่ได้ หยามเราได้ไงอ่ะ <laughs> ต้องเอารถเขาให้พังก่อนนะคะ เพื่อความมัน โอเค ต้องหนีตำรวจนะ เฮ้ย มีร้านสักอยู่ข้างหน้า ไม่เห็นตำรวจแล้วเนี่ย พ้นยังวะ ยังนะคะ มีอยู่ข้างหลัง1คัน แต่ไม่รู้เขาจะเห็นเราเปล่า ข้างหน้าไม่มีค่ะ โอเค มีแต่ข้างหลัง โอ้ เขาจะขับไปนอกแมปแล้วนะ ไปแล้ว หลุดยัง ยังเว้ย มีรถตำรวจวาร์ปเข้ามา1คัน กำลังขับตามเรามาแหละ ไปแล้วค่ะ ไปใช้ อ้า
Psychopath driver.
โอเค พ้นแล้วค่ะ ตรงนี้คืออะไรอ่ะ ที่ออกกำลังกายเหรอ เฮ้ย มันไม่รู้มาก่อนว่ามีตรงนี้ด้วยอ่ะ เนี่ยจะออกกำลังกายจังเลยอ่ะ อยากจะฟิตอัพฟิตอัพกับเธอบ้างอ่ะ โอ้โห แต่ละคน หล่อจังเลยอะค่ะ คนเนี้ย อยากจะยกด้วยจังเลยอะค่ะ ยกตัวหนูไหมคะ สนใจไหม <laughs> ฟิตกล้าม มันมีแต่ผู้ชายนี่หว่า ฉันฟิตบ้างได้ปะ ไม่ได้อะค่ะ เขาไม่ให้เราทำอะไรเลยนะคะ ตรงนี้ โอ้โห โอ้โห นี่ถ้าทางเขามีแฟนเขาจะแบบ อึ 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 <laughs> โทษ โทษ เขาจะฟิตมากเลยนะคะเนี่ย มันเป็นที่ฟิตกล้ามนะคะ แต่ว่าเราไม่สามารถทำอะไรได้นะ ก็แค่มาดูได้ สวัสดีหนุ่มค่ะ ขอรูปไล้ลมเล้าสักนิดนึงได้ไหมคะ จับก้นสักทีนึง เดี๋ยวเรามาทำการเซลฟี่กับหนุ่มสักคนหนึ่งละกันค่ะ เดี๋ยว เอาเป็นคนนี้ละกัน คนนั้นมันถึกไป คนนี้ละกันค่ะ กดกล้องมานะคะ จะทำการเซลฟี่กันดีกว่านะ <laughs> มาเซลฟี่สักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย มาทำการเซลฟี่กันสักหน่อย สวัสดีค่ะ หันมามองกล้องหน่อยสิคะ หล่อจัง แชะไปหนึ่งแชะ เซลฟี่กับผู้ชาย <laughs> โหดมาก เซลฟี่สักหน่อย หันหน้ามาสิคะ นี่ เซลฟี่ เซลฟี่ หันหน้ามาหน่อยสิ มองกล้องสิ เออ นั่นแหละ อ๋อ ไม่ได้รู้จักอะไรเขาเลยนะ แต่ไปเซลฟี่กับเขาเห็นว่าเขาหล่ออะไรอย่างเงี้ย <laughs> โอเค เดี๋ยวไปดูอีกคนนะคะ มีคนไหนหล่ออีกบ้าง จะเซลหน่อย คนใส่หมวกนี้ก็หน้าตาดีนะเนี่ย กำลังยกเวทกันเลยทีเดียว เขาแบบ อ้อ อ้อ กันใหญ่เลย สวัสดีค่ะ ก็อยู่กับ KNcrazy วันนี้ก็มาเซลฟี่กับหนุ่มๆ <laughs> มองกล้องหน่อยสิคะสุดหล่อ มองกล้องนะคะ ไม่ใช่มองนมหนูนะคะ สุดหล่อ สุดหล่อมองอะไรคะ หล่อมองนมหนูเหรอ อีกทีนึงสุดหล่อเร็วแชะ มองหน้า มองหน้า มองหน้าหาเรื่องเหรอ เฮ้ย สุดหล่อ เฮ้ย ฉันไม่ได้จะทำอะไรร้ายเธอนะ ฉันก็แค่อยากจะมาเซลฟี่กับเธอได้ไหมอะ เซลฟี่ได้เปล่า แครบแครบอะไร แคบอะไร แคบเหรอ นี่ แคบเหรอฮะ แคบอะไร <laughs> แคบอะไร แคบอะไร แคบหมูเหรอ แคบหมูเหรอ นี่ อุ้ยโหดอะเหยียบหัว ตายเลยอะ อุ๊บ sorry เท้าลั่น <laughs> เท้าลั่นกันเลยทีเดียว คนนี้ทำอะไรคะ เขาส่องทางไกลเหรอ ต้องไปคุยกระชับมิตรสักนิดนึงละ สวัสดีค่ะ ก็ทำอะไรอยู่คะ อยากส่องบ้างจังเลยอะ ส่องด้วยได้ไหม นี่ส่องหน้าฉันอยู่ใช่ไหม ฮะ ส่องหน้าฉันอยู่เหรอ นี่อะไร มองนม มองนมเหรอ อุ๊ย หลบด้วยด้วย นี่ หลบอะ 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 หลบเหรอ หลบเหรอ อ๋อ <laughs> โคตรโหดอะก่อคดีอีกแล้ว KNcrazy แม่งโหดร้ายว่ะ ไปค่ะ เราต้องขับรถไปเจอคันนู้นของเรานะ คันนู้นนี่แรงมาก The Fast Five The Fast 8 กันเลยทีเดียว เมื่อกี้เราจอดรถไปตรงไหนอะ เอาละรถหาย เฮ้ย ใครขับรถหนูไปไหน เออ รถหายว่ะ มีคนขับรถขวัญไปแล้วอะ ไม่ใช่รถขวัญอะ รถที่ขวัญขโมยมา ตอนนี้นี่เป็นผู้ต้องหา โอ้โห คันนี้เลยจ้ะ แม่เจ้าแจ่มแมวมาก แจ่มแมวมาก โห ตรงนี้แบบ รถแจ่มแมวนี่เยอะมาก โอเค ไป โห รถแจ่มแมวมากค่ะ เหมาะสำหรับการหลบหลีกเป็นอย่างยิ่ง ไปแล้ว The Fast Five กันเลยทีเดียว โอ้ย Fast เกยเกยเกยเงยหน้า ไอ้ตำรวจอย่านะ หนูไม่ได้ทำอะไรผิดนะ เมื่อกี้เขามาจับนมหนูน่ะ หนูก็เลยต้องการ จัดการเขานิดหน่อย เองโอ๊ย จะบอกจัดการเขาอีกหน่อยเองอ่ะ คุณตำรวจนี่ โอ้โห 2 ดาวกันเลยทีเดียวนะคะ โดน2กระทงไง ว้าว ขอโทษจ้า ตำรวจต้องตามมาทันแน่นอนนะคะ เห็นอยู่ไกลๆแวบๆ เราต้องลัดทางค่ะท่านผู้ชม เราต้องไปทางสายกลาง ใช่ นี่มันสนามอะไรนี่ อ๋อ ตอนนี้ตำรวจนี่ตามกันให้ควัก อ้าว อย่าคว่ำ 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 โห เสาแถวนี้นี่ชนไม่ได้นะคะ จุ๊บ อ้า โอเค หนีพ้นละ ปะ เดี๋ยวเราไป ที่ไหนนะ ตัดผมอย่างจริงจังกันดีกว่า เมื่อกี้บอกจะไปแต่ก็ยังไม่ได้ไปสักทีนะ โอเคปะ เดี๋ยวไปที่ตัดผมกันอย่างจริงจัง เขาบอกว่าให้เลี้ยวตรงนี้ ปะ ไปตัดผมกันดีกว่า ว้าว speed turbo ปุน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 นู่น เกือบเลยค่ะ จอดดีๆนั่นคน ว้าว ยังไม่โดนเลย แค่เนี้ย ทำมาเป็นป๊อต
Now you know not to mess with me.
อะไร ก็แค่นิดหน่อย คุณเป็นไรบ้าง มีปัญหาปะ ทำไม อ๋อ สูบบุหรี่ ยังไม่ถึงนี่หว่า เรดาร์สายตาฉันเป็นอะไรบ่นี้ ต้องนี่ค่ะ ร้านข้างหน้านี่คือ โอ๊ย อุ๊ย ขอโทษค่ะ
You're a loser!
You lose the lose อะไร lose อะไร lose อะไร โอ๊ย จะเอาใช่ปะ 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 อยู่ดีไม่ว่าดีไง แค่เดินชนนิดเดียว จะมา ตัดผม
Come in, have a seat.
แน่นอน ฉันไป นั่งก่อน
Do you know how you want it done?
ก็จะเปลี่ยนทรงผมนิดหน่อยอะ รู้สึกมันจะไม่โอเคกับฉันเท่าไหร่อะ ทรงผมเธอนี่ก็มีแต่ทรงเดิมๆเลยนะ แต่ฉันก็ตัด skinhead <laughs> ไม่ได้ skinhead ตัดไม่ได้ จริงๆเราต้องใส่หมวกใช่ป่ะ ขวัญว่าทรงถักเปียสองข้างก็น่าจะเหมาะจะเป็นพจมานสักพักหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้ก็ดูธรรมดามาก ตรงไหนดีวะ ทรงผมแม่งไม่สวยสักทรงอ่ะจริงๆ งั้นเดี๋ยวเอาทรงถักเปียไปแล้วกันค่ะ
This is going to look so good.
เดี๋ยวเปลี่ยนสีผมด้วย เมื่อกี้เริ่มเปลี่ยนสีผมอ่ะ โอเค เป็นสองข้างค่ะ มันเข้ากับฉันไหมเนี่ย เปลี่ยนสีผมกันดีกว่า นี่ ชมพู <laughs> พิงค์ทั้งตัวปะ สีน้ำเงินสวยดีแฮะ ใช่แล้วค่ะ เราต้องเอาผมสีชมพู เพื่อความแรด <laughs> เพื่อความแรด และความเหมาะสมกับชุดของเรา นะ ชมพูไปสิ เรียบร้อย ตัดผม โอเค แค่นี้แหละ ฉันมาทำบริการ แต่งหน้าดูไหม เมคอัพ บรัชเชอร์ บรัชเชอร์ ใส่เขียนเหมือนไม่ได้เขียนอะ อ๋อ บรัชเชอร์ นี่เป็นแค่แก้มนิดหน่อยนะคะ อ่ะ แก้มแดง เป็นสาวแก้มแดง โอเค ไปละ บาย ออกจากร้าน
Come back anytime.
โอเค เดี๋ยวจะกลับมาเมื่อต้องการนะ ไป ออกกันดีกว่า สวนสนุกอยู่ใกล้ๆนะคะ เดี๋ยวไปเที่ยวสวนสนุกกันดีกว่า จะไปขี่รถไฟเหาะ ไม่ใช่รถไฟฟ้า บ้าเหรอ อุ๊ย รถแดงไปนิดนึง โทษที โทษที อื้อหือ รถมันนี่แรงมากเลยค่ะ มันพุดพัดพุดพัด ปะ ดึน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  <laughs> เสาฟงเสาไฟไม่รู้ไม่ชี้ขับมั่วหมดอะตอนเนี้ย เย้ถึงสวนสนุกแล้วนะเย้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 อุ้ย อ้าว นี่ค่ะต้องขับเข้าไป สวนสนุกนะคะ โอ๊ย Oh my god sorry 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 ฉันไม่ได้ตั้งใจนะ ฉันก็แค่จะไปขึ้นรถไฟเหาะน่ะเดี๋ยวฉันจะไม่ทันต้องรีบแล้ว Oh sorry ดูดิดูดิดูดิหาเรื่องไง เอาใช่ปะ <laughs> ต่อยไม่โดนนี่หลังแหวนหลังแหวนหลังแหวนอย่ามาแหย่มกับผู้หญิงเข้าใจปะ เออ มาค่ะเก็บตังค์ปะ เราจะไปขึ้นนะคะ อุ้ยรถไฟเหาะตอนกลางคืนน่ะ โอ้โหไฟแสงไฟสวยมาก โอเคเดี๋ยวรอขึ้นนะคะ มายัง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  ยังไม่มาเลยอะ ตอนนี้รางรถอยู่ตรงไหนนี่ นี่ไงนั่นไงมาแล้วกำลังมาแล้ว เย้เย้เย้จะได้ขี่แล้ว ไม่ค่อยมีใครขี่กันหรอออกจะสนุกไม่รู้ซะแหละ ขี่ทางข้างหน้าเลย ไปขึ้นไปเลย นี่เล่นคนเดียวก็ได้ไม่มีใครเล่นเพื่อนอะ ใช่ไหม สวยสักอย่างเซลฟี่สิ เซลได้ปะวะไม่ได้วะ คิดว่าจะขึ้นมาแล้วเซลฟี่ได้ไม่ได้ค่ะ เท่จุงเบย มาแล้วเราจะกำลังจะขึ้นแล้ว เย้จะขึ้นแล้วไปแล้ววู้ Put your hands up เย้โชว์เต่า <laughs> Put your hands up เย้ โอ้ น่ากลัวจังเลย น่ากลัวจริงๆเลยอุ้ยอุ้ยเสียวมากเลยค่ะโอ้ my god น่ากลัว น่ากลัวตรงไหนอะ โอ้ my god น่ากลัวจังเลยอะ <laughs> ปัญญาอ่อนน่ะ เออน่ากลัวจังเลยอ่ะโอ๊ยแต่ชิงช้าสวยอ่ะ เดี๋ยวต้องขึ้นชิงช้าด้วยละกันค่ะ น่ากลัวจังเลยเวียนหัวไปหมดแล้ว <laughs> ขำว่ะ เร็วจังเลยน่ากลัว หมดรอบแล้ว ไวจัง โอเค ต่อไปเราจะไปขึ้นชิงช้าสวรรค์สักรอบหนึ่งค่ะ ไปได้ลง ขึ้นชิงช้าสวรรค์ โอเค จ่ายไปแล้วนะคะ 10 ดอลนะ เพื่อขึ้นนะคะ โอเค ขึ้นไป ขึ้นไป อึ๊บ โอ้โห ทางขึ้นไม่เปิดใช่ไหม นี่ขึ้นแบบโหดร้ายมาก ไปแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาอยู่กันบนชิงช้านะคะ วิวมันจะต้องโหดมากๆแน่ๆเลย สวนสนุกตอนกลางคืนเนี่ย วิวมันจะต้องโหดมากๆแน่เลยอะ สวนสนุกตอนกลางคืนเนี่ย ไปไปขึ้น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  ไม่ขึ้นช้าจัง อ๋อ มาแล้ว มาแล้ว อ๋อ เขาจะเห็นเราเห็นมุมกว้างนะคะ แล้วก็ให้เรากด V ดูเป็นมุมที่ตัวเราได้ อ๋อ นี่กำลังขึ้นอ่ะ โอ๊ย สวยอ่ะ สวยจัง เฮ้ย เมืองสวยมากอ่ะ เห็นรถไฟใกล้ๆด้วย โอ๊ย สวยอ่ะ ดูเมืองสิคะ เมืองศรีวิไลมากอ่ะ โอ๊ย สวยอ่ะ อ๋อ สุดๆอ่ะ ชอบชอบชอบ โอ๊ย สวยมากเลยอ่ะ เมืองเราอ่ะ สุดยอด โอเคนะคะ ก็เดี๋ยวจบกันไว้แค่นี้ก่อนละกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้วยนะคะ ว่าอยากให้พี่ขวัญทำอะไรในเกม GTA นะคะ อยากจะให้ไปตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บ